สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอแม่หมออีกแล้วค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายน ด้วยไพ่รายสัปดาห์ 5 ใบค่ะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันนี้นะคะ วันที่ 25 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 2 ธันวาคมค่ะ และถ้าท่านใดนะคะต้องการจะสนับสนุนแม่หมอสามารถใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน QR Code ได้เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ คือไพ่5ใบข้างบนนะคะ ส่วนไพ่5ใบข้างล่างก็คือ ไพ่ Clarify นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดูเหมือนตอนนี้นะคะ ชาวเมษนะคะจะ หัวร้อนนะคะหงุดหงิดนะคะ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าในความสัมพันธ์นี้มีคนพูดโกหกอยู่นะคะ มันเป็นลักษณะของการที่ว่าคุณหรือคนรักของคุณเนี่ยคนใดคนหนึ่ง ชวนทะเลาะนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เดินจากไปเลยนะคะ โดยที่เหลือ ดาบ2เล่มไว้ ซึ่งก็คือ Two of Swords นะคะ ก็คือหมายถึงการหลอกตัวเองเนาะ ก็ไม่ใช่คุณก็เขานี่แหละค่ะที่หลอกตัวเองนะ แล้วก็สร้างเรื่องทะเลาะขึ้นมา แล้วก็ทำให้คนหนึ่งเดินหายต่อมไปเลยนะคะ ทีนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างจริงจังได้นะคะ เป็นเพราะว่าคุณรู้สึกหนักในความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณยังต้องใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจอยู่นะคะ energy ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือว่า ถึงคุณอยากจะสื่อสารหรือว่าอยากจะไปหาเขาคนนั้นแบบตัวเป็นๆเนี่ย คุณก็ไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่า คุณเนี่ย หันหลังให้พรหมลิขิตนะคะ บางท่านก็เป็นลักษณะที่ไม่เชื่อในพรหมลิขิตนั่นเองนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือ ใครก็ตามที่ คิดว่าคุณถูกหักหลังเนาะ หรือว่าคิดว่าคุณเนี่ย ถูกหลอกมาตลอดนะคะ คุณอาจจะรู้สึกดีขึ้นนะ เพราะว่า มีคนใดคนหนึ่งเนี่ยจากไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทำไมถึงจากไปในความสัมพันธ์นะคะ เป็นเพราะว่า เหมือนคุณสองคนเนี่ยมีความแตกต่างกันเกินไปนะคะ อาจจะเป็นผิวสีต่างกัน คนละเชื้อชาตินะคะ บางคนมีรักกับคนต่างชาตินะคะ คนละภาษาคนละวัฒนธรรม หรือว่าบางท่านเป็นลักษณะที่มีอายุแตกต่างกันมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็บางท่านก็เป็นลักษณะที่อยู่กันคนละประเทศนะคะ เป็นความรักทางไกลเนาะ ทีนี้ด้วยความแตกต่างกันเนี่ย มันก็เลยทำให้ มันไปกันไม่รอดนะคะ ก็มีคนใดคนหนึ่งเดินออกไปจากความสัมพันธ์ ก็เป็นไปได้ว่าคุณมีคนหนึ่งออกไปจากความสัมพันธ์คุณก็เลยรู้สึกแบบ relief อะรู้สึกเหมือนแบบไม่โดน ถูกปักอยู่ตรงนี้นะคะ รู้สึกดีขึ้นเนาะ แล้วก็อีกแง่หนึ่งก็คือใครก็ตามที่รู้สึกเจ็บปวดเนาะจากความสัมพันธ์นี้พอเดินจากไปเนี่ยมันก็รู้สึกค่อยๆดีขึ้นสำหรับบางคนที่เคยผ่าตัดมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับการ เยียวยารักษาแผลนะคะ รวมถึงแผลใจด้วยเนาะแล้วก็อาจจะมีความล่าช้าในการสื่อสารนะคะในรอบสัปดาห์นี้นะคะ Main Energy ของสัปดาห์นี้ก็คือว่า ไม่คุณก็เขาเนี่ยกลับไปคืนดีกับคนรักเก่านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการไปคืนดีเพื่อจะเป็น แฟนกันเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็แล้วแต่บุคคลนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยเป็นลักษณะที่กลับไปคุยเป็นเพื่อนกันเฉยๆ แต่ว่าบางคนก็เป็นลักษณะกลับไปคืนดีจริงๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวเมษในสัปดาห์นี้เนาะ บางคนอาจจะทนไม่ไหว <laughs> เดินจากไปดีกว่า ซึ่งมันไม่ใช่เป็น energy ที่เดินจากไปในสัปดาห์นี้นะ เป็น energy เหมือนว่าคุณเลิกกันไปแล้วนั่นแหละในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์นี้เป็นช่วงสำหรับการพักผ่อนจิตใจนะคะ ความเจ็บปวดจะเริ่มน้อยลง บางคนก็กลับไปคุยกับแฟนเก่านะคะ ทีนี้แม่หมอเนี่ยขอเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งให้นะคะ เรียกว่าไพ่สัมพันธภาพ5ใบของ Universe นะคะ ช่วยบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาว ลัคนาราศีเมษด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ ชาร์จก่อนชาร์จก่อนเนาะ <laughs> เป็นเหมือนว่า คนที่จากไปแล้วเนี่ยอยากจะไป หาคนที่ดีกว่า หรือบางคนกลับไปหาคนรักเก่าปรากฏว่าไปไม่รอดนะคะ ไปแล้วก็ต้อง กลับมาหาคุณเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เขาก็ยังโสดอยู่ดีนั่นแหละ ก็คือสรุปว่าที่ไปคุยเนี่ยน่าจะไปคุยเฉยๆนะคะ ส่วนคุณเองเนี่ยเป็นลักษณะของ เย็นชานะคะ ลักษณะที่ใช้สมองมากกว่า หัวใจนะคะ แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นความเจ็บช้ำในอดีตเนี่ย ก็จะค่อยๆ ทลายลงไปนะคะ อย่างช้าๆ คงต้องอาศัยเวลาซึ่งกันและกันนะ ต้องใช้เวลาเยียวยาจิตใจพอสมควร แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนคุณสองคนเนี่ย จะออกอาการเข้าใจผิดเนาะ เป็นลักษณะที่ว่า คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยให้ความสำคัญกับคนอื่น ด้วยนะคะ คล้ายๆว่าจับปลาสองมือนั่นแหละ แต่จริงๆก็คือว่า คนเราก็มีความคนที่สำคัญในชีวิตหลายคน ว่างั้นเถอะนะ ทีนี้ซึ่งมันจะทำให้คุณ รู้สึกน้อยใจนะว่า คุณแบบ คือมีคนที่สำคัญเท่าคุณอีกคนหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยซึ่งคุณไม่โอเคซึ่งคุณทั้งสองคนไม่โอเค แต่ว่ามีคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่รู้สึกว่า ฉันให้ ทุกอย่างแล้วอะในความสัมพันธ์นี้นะคะโดยที่ไม่เคยได้อะไรตอบแทนเลยนะคะก็คือมีคนหนึ่งรู้สึกอย่างนั้นเช่นกันนะทีนี้แม่หมอเตรียมไพ่นะคะไว้ให้ อีกสำรับหนึ่งนะคะขอ Universe นะคะให้คำแนะนำกับชาวเมษนะคะประจำสัปดาห์นี้นะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์1ใบค่ะ แทน เขาบอกว่า take action with passion นะคะก็คือมันก็คือเหมือนที่ ไพ่ใบแรกนะที่เขาบอกไปว่าแบบ เฮ้อเหมือนว่าคุณจะยังไม่กล้าสื่อสารหรือว่ายังไม่กล้าจะไปเจอหรือว่ามันดีเลย์อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้คุณเนี่ย ไปเลยนะคะถ้าเกิดอยากไปเจอก็ไปเจอเลยนะคะหรือว่าถ้าอยากส่งข้อความก็ส่งข้อความเลยนะคะด้วยแรงปรารถนานะคะแต่ว่า ดู energy ของสัปดาห์นี้แล้วดูว่าเหมือนคุณเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ถ้าใครทำได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ เปลี่ยนแปลงตัวเองในแง่ที่ดีนะคะแล้วก็แม่หมอคิดว่ามันจะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆกับความสัมพันธ์นี้ด้วยเนาะก็พยายามหน่อยนะคะสู้ๆนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้ค่ะก็ถ้าใครชอบนะคะการทำนายของแม่หมอก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะวันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ